ขับรถกลับจากเขาใหญ่ตอนตี 2 ถนนเส้นปราจีนนี่แหละ โคตรเปลี่ยว ไฟถนนก็เสียเป็นช่วงๆ ซะด้วย มองไปข้างหน้า เห็นคนยืนอยู่ข้างทาง ใส่ชุดขาว โบกมือ เฮ้ย ใครวะ เพื่อนที่นั่งข้างๆ ถาม ไม่รู้ดิ น่ากลัวว่ะ ฉันตอบ ใจเต้นตุบๆ ใกล้เข้าไปอีกนิด เห็นหน้าไม่ชัด แต่ขาวซีด ผมยาวรุงรัง โบกมือเรียกไม่หยุด อย่าจอดนะเว้ย อย่าจอด เพื่อนเริ่มเสียงสั่น ฉันเหยียบคันเร่งสุดชีวิต แซงผ่านไปแบบไม่คิดชีวิต มองกระจกหลัง ภาพนั้นยังติดตา คนชุดขาวยังยืนโบกมืออยู่ตรงนั้น พอถึงบ้าน รีบเปิดไฟทุกดวง เล่าให้พ่อฟัง พ่อบอกว่า แถวนั้นเคยมีคนตายจากอุบัติเหตุบ่อย คนที่เจอส่วนใหญ่ก็เป็นวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ ตั้งแต่วันนั้นมา ฉันสาบานเลยว่าจะไม่ขับรถเส้นนั้นตอนกลางคืนอีกแล้ว เข็ดจนวันตาย ใครผ่านไปแถวนั้นตอนดึกๆ ก็ระวังกันหน่อยนะ เจอดีเข้าจริงๆ จะหาว่าไม่เตือน